MP3 ธรรมะชุดโดนใจ ธรรมะชุดโดนใจแผ่นนี้ จัดว่าเป็นแผ่นพิเศษ คือ ทุกแผ่น ได้ถอดออกมา เพื่อเอามาใส่ สองแผ่นคือธรรมะชุดโดนใจ1และ2ที่ท่านผู้ฟังแล้ว มีความประทับใจในการได้ยินได้ฟัง ท่านก็ถอดออกมาจาก MP3 ทั้ง22แผ่น เอากันใดกันหนึ่งออกมา มารวมกัน ท่านจึงตั้งชื่อว่าธรรมะชุดโดนใจ ธรรมะชุดโดนใจแผ่นนี้ จะพูดกล่าวถึงมรณะภัยเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้น ธรรมะชุดนี้จึงให้คติธรรม หัวข้อว่า เมื่อความตายมาถึงเข้า อะไรเล่าจะเป็นที่พึ่ง นี้คือคติธรรม ธรรมะชุดโดนใจแผ่นที่หนึ่ง เพราะนั้นขอให้พวกเรา เมื่อได้รับไปแล้วก็ให้ตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจฟังแล้วพวกเราจะได้แนวความคิด ใน MP3 ที่ได้ยินได้ฟังแล้วนั้น จากนั้นพวกเราก็จะได้นำ ข้อธรรม บางอย่างที่พวกเราได้ศึกษานำมาประพฤติปฏิบัตินำมาคิด ปรับปรุงแก้ไข กายวาจาใจของพวกเรา เพราะว่าพวกเรา จะต้องได้รับการศึกษา ถ้าพวกเราจะศึกษาเรื่องพระพุทธศาสนา เราก็ต้อง เรียนรู้หรือศึกษา ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การจะศึกษา จะเรียนรู้นั้นเราจะเรียนรู้ ได้อย่างไร ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้ยินจาก ครูบาอาจารย์ของท่านมาอีกจากนั้นเมื่อท่าน ได้รับการแนะนำสั่งสอน ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้มาอย่างไร ท่านก็มาถ่ายทอดให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษา แต่การฟังหรือการศึกษา หลายๆแห่ง เราก็ต้องนำมาคิด มาเปรียบเทียบกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่แนวความคิดของ ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์นั้น ท่านแนะนำสั่งสอนอย่างไร อย่างคราวนี้พวกเราได้รับ MP3 ไป หลวงพ่อเองมั่นใจว่า พวกท่านจะได้รับการ ศึกษา ในหลากหลาย ในแนว ความคิด จากนั้นก็มั่นใจอีกว่าเมื่อพวกเราได้รับไปแล้ว ก็พวกเรานำไปประพฤติปฏิบัติ พวกเราก็จะได้รับความสุข ความเย็นใจ ไม่มากก็น้อย เพราะเหตุว่าเราอยู่ในโลก เราจะหลงไหลมัวเมา กับโลกมากจนเกินไปก็ไม่น่าจะถูกต้อง เพราะชีวิตของพวกเราถ้าคิดตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าแล้ว ร่างกายของพวกเราถึงจะ เลี้ยงดีขนาดไหนดูแลดีขนาดไหน ร่างกายนี่ก็ยังแก่เจ็บตายในที่สุด เพราะนั้นคติธรรมหัวข้อ ใน MP3 ธรรมชุดโดนใจแผ่นที่หนึ่งนี้จึงให้ ข้อความ ว่าเมื่อความตายมาถึงเข้า อะไรเล่าจะเป็นที่พึ่ง เมื่อความตายมาถึงเรา ถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้สั่งสมคุณงามความดี ไม่ได้เตรียมสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ พวกเราจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่ง ในช่วงนั้นในจุดนั้นในเวลานั้น ในบั้นปลายของชีวิตของพวกเรา เพราะนั้นให้พวกเราเตรียมไว้แต่เนิ่นๆเพราะหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านบอกท่านกล่าวไว้แล้ว ตลอดถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคนี้สมัยนี้ท่านก็ไปวิเคราะห์ ไปปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาอยู่ป่าดงพงไพ่ อยู่ภูผาป่าไม้อยู่ถ้ำที่สงบสงัด ท่านได้ไปกลั่นกรองไตร่ตรอง ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วถ้าว่าผู้ใด ได้ปฏิบัติอย่างนั้น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก สิ่งที่นำให้ไปเกิดนั้นคือจิตวิญญาณคือใจคือนามธรรม ส่วนร่างกายนี้เกิดมาแล้วจะต้องแก่เจ็บตายในที่สุด ในเมื่อเราถึงจุดนั้น ถึงจุดจบของชีวิตคือร่างกายจุดจบแล้ว ดวงวิญญาณหรือใจของพวกเราจะต้องออกจากร่างไปปฏิสนธิในภพภูมิอื่นๆต่างๆแล้วแต่กรรมดีหรือกรรมชั่วจะพาไป เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย ที่ได้ศึกษาธรรมะ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอให้ ศึกษา ให้เข้าใจให้ลึกซึ้ง และก็จากนั้นให้ลงมือประพฤติปฏิบัติให้นั่งสมาธิ ทำจิตใจของตนให้สงบและไม่ต้องถามใคร เราจะรู้ได้ด้วยตนเอง ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ ถ้าว่าพวกเรา คิดว่าไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ศึกษา โดยมากจะคิดไปในว่าตายแล้วสูญแต่ตามไม่จริงถ้าเราได้ศึกษาได้ลงมือประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจังแล้ว อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราร้อยทั้งร้อยท่านจะยืนยันว่า ตายแล้วไม่สูญเพราะเหตุใดเพราะท่านรู้ได้ด้วยตนของท่านเอง เพราะนั้นขอให้พวกเราพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ขอให้ปฏิบัติตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน พวกเราจะประสบความสุขความเย็นใจ เมื่อหลับตา ปิดตาขั้นสุดท้าย พวกเราก็จะปิดตาด้วยความสนิทใจว่าพวกเราได้สั่งสมคุณงามความดี เต็มสติกำลังความสามารถของเราแล้ว พวกเราคงจะไม่ตกต่ำแน่เพราะเหตุใดเพราะบุญกุศลที่พวกเรา ได้เกื้อกูลได้หนุนได้ประพฤติปฏิบัติมานั้น จะมาเกื้อกูลหนุน จิตใจของเราไปสู่สุคติ ปรโลกภายภาคหน้าแน่นอน ตามแนวแถวที่พวกเราได้ฟังได้ศึกษา ได้ประพฤติปฏิบัติมานั้นจะมั่นใจด้วยตนเอง เพราะนั้น MP3 แผ่นนี้ ขอกล่าว ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ฟังว่าเมื่อความตายมาถึงเข้าอะไรเล่าจะเป็นที่พึ่งของพวกเรานอกจากบุญนอกจาก คุณงามความดีแล้วไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของพวกเราได้ ด้วยอำนาจคุณพระศรี รัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วไตรโลกธาตุ ขอคุ้มครองพวกเรา ให้ประสบความสุข ความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรม ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ